ป๊านั่นดีๆ เดี๋ยวร่วง เอาลงทั้งทลายเลยเหรอ
และลูกเดียว
พ่อหมุนสิ
ไม่หมุน
ถ้าพ่อจะเอานี่พ่อก็ย้ายอันนั้นมาฝั่งกันนี้
เอามาเหอะ
เดี๋ยวก็ร่วง ลองลูกนึงก่อน โอ้ มา ไปเดี๋ยวน้องผ่าค่อยๆลงนะ ป๊าป๊าหักกระโปะเลยนะ
ตรงนี้ไม่หักไม่เอา
คุณสามีอยาก sample มะพร้าวเมีย ถ้ามันได้กินจะได้ตัดไปฝากยาย
ประมาณสามเนอะนี่เดี๋ยว คือเราทำโค้ง
ลื้อ อ๋อ นะ <laughs> จะแนวสิลือ พ่อช่างลื้อ
ขึ้นจากโค้งไม่ได้เอาตะเกียมาจ้ะ
เอาหลอดให้ป๊าป๊า ดูดิ ดูฝีมือการปลูกดิ เป็นตาอ่อนแท้ละป๊าป๊าจ๋า อ่อนไหม
อ๋อแล้วมันแข็งเลย
กะลาแข็งแล้วเหรอ โอ้ยถ้ากะลาแข็งตะใจเสด็จแม่ ทำดีๆดิ โอ้กะลาอันนั้นแล้ว
ยัง กำลังกิน
กะลาแข็งแล้ว เทาะดีๆเทาะดีๆนี่น้องทำให้ไหม ป๊าป๊าก็เทาะอันนี้เลยสิ เจาะรูเลยดิเอาอันนี้เสียบ เดี๋ยวน้องจะ เทาะดีๆนั่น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 หนูว่าแล้วไง
โอ้ โห
มานี่น้องทำให้
หัก
ทำว่าเทาะอะไรใหญ่ยาวขนาดนั้น เฮ้ย พ่อนั่น
ยาวเนี่ย
หัวนี่ เอาละแค่นั้นแหละ ไม่ต้องงัดออกขนาดนั้นนั่นนั่นนั่น
เนื้อกำลังกิน
เอียง ล่วงหมดแล้ว นั่นนั่น
เห็นป่ะเนื้อกำลังกิน
ป้าป้าดูด หวานไหมป้าป้า เฮ้ยหวานเจี๊ยบเลยเนาะ เนื้อกำลังขูดเลยป้าป้ากินเนื้อนี้ได้ไหม กินได้ไหม แข็งไปไหมแข็งไหม หวานดีเนาะป้าป้าเนาะกะลามันใหญ่น้ำมันเยอะมากๆเลยนะป้าป้า ช้อนไงป้าป้าหาช้อนไง กำลังอันนี้เลยเนี่ยกำลังจัดเจ๊เลยป๊าป๊าดูดน้ำดิไม่ดูดแล้วเหรอ เดี๋ยวเขาหกพอดีไม่ได้กินนะน้ำเนิ้มอ่ะผัวกลัว
ขับไปสิ ถ้าอยากจะกินนะ
เห็ดอย่างคือคือน่ะ น้ำหวานเนาะป๊าป๊าเนาะ
อย่า
เนี่ย มันป๊าป๊าไม่ผ่าครึ่งอ่ะป๊าป๊าจะได้คว้านน่ะคว้านได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ลงเนี่ย
ฮะ คว้านได้ไหม
ได้
ผัวนี่ถามไม่ค่อยตอบหรอก
เคี้ยวอยู่เนาะ
วุ้น เนี่ย เอาอันนี้ขึ้นอันนี้นะ มันจะเลิกป๊าป๊าไหมเออ เอ้ยข่าวทายนี่ว่าเมียบุกกับข้าวอ่ะ เนื้อแข็งแล้วเนี่ยป๊าป๊าเนาะ
นานๆมันก็แข็งแล้ว
มันแข็งไวเหรอ หนูแต่กะลามันอันนี้เนาะ
อืม
น้ำมันเยอะเนาะป๊าป๊าเนาะสะใจนะ ถ้าสองคนกินกับแม่ไม่หมดอ่ะอีลูกที่น้องเอาไปให้ยายอ่ะ เยอะบอกโว้ยน้ำยังข้าวหน่วยเดียวน้ำก็มาหลายแท้คนนั้น ยายกินจุกเลยอะ
พันน้ำเนี่ย
ฮะ
มะพร้าวอันนี้เขาปลูกไว้เอาน้ำขาย
เนี่ย
ไม่ใช่พันมันนะ
พันน้ำ